สวัสดีครับ
ข้าวกล้องต่ออะไรครับ
ต่อรถบรรทุกครับ
อันนี้คือรถบรรทุกของข้าวกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่นะครับรถของข้าวกล้องนะครับรถบรรทุก แล้วก็วันนี้รถบรรทุกของข้าวกล้องทำเป็นรถบังคับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วข้าวกล้องเขียนโปรแกรมไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดกดเซ็นเซอร์สองอันให้เดินตรงแล้วก็พอกดเซ็นเซอร์หนึ่งอันให้แล้วก็แล้วมันจะเลี้ยวแล้วก็พอกดสองอันให้มันเดินตรงไปเรื่อยๆ
อ๋อครับถ้าอย่างนั้นโชว์การทำงานเลยครับ เอา play โปรแกรมก่อน play โปรแกรมก่อนยังไม่ play เลย อ่า อันนี้คือกดตรงพร้อมกันนะครับอันนี้คือตรงมาข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมครับ รถขึ้นไม่ไหวนะครับขยับหน่อยขยับหน่อย อันนี้รถเลี้ยวแล้วใช่ไหมครับ โอ้ โอ้มีการเลี้ยวได้ด้วยนะครับกลับทางเดิมด้วยนะครับโอ้ ยากไหมครับข้าวกล้อง
ใช่ครับ
ยากครับแต่ก็ทำสำเร็จแล้วเนาะ มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีครับทั้งตอนต่อแล้วก็เขียนโปรแกรมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เก่งมากเลยครับข้าวกล้องครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย